เดี๋ยวผมต้องการรี
ติวโดน
ตัวเดียวฟ้าตัวเดียวตอนนี้
พี่ติวพี่ติวพี่ติว
ติวเดินกลับมานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ติวไปไหน
ผมเข้าบ้านผมเข้าบ้านผมต้องการรีเมาส์
ติวไปไหน
มินิโมนี่ไปไหน
พี่ติว
เชตตี้
เออ ไปไหนถามอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรวะ
ไปไม่ได้
ดาเมจไม่น่าพอ
ผมเอาไอ้ต้อมมา
แป๊บนึง
เชตตี้หน่อย
ปังมันชื่ออะไรวะใหญ่เกินไป
ถ้าผมเอ็กไปส่วนตัวพี่อ่ะ
ไอ้อาร์ตไปไหนอะหกกากบาทไอ้สัตว์พอจังหวะสู้คนไม่อยู่
จูจีก็มี
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเดินหนีแล้ว
เอาหนีเหรอพี่จบละ
ยังหรอกยัง
อยู่บางตัวเมาส์อัพบางตัวเมาส์อัพกูเช็คกันยังกูเช็คกันยังกูเช็คกันยัง
แล้ว
ขอเดฟคำหน้าหน่อยมีเดฟกี่ตัวเนี่ย
ผม
มีทอง มี
เดินมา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 เห็นมาร์กเห็นมาร์กกะโหลกไหมเห็นมาร์กกะโหลกมาร์กกะโหลกเป็นพานะเดินลองทางขวาลองทางขวาลองทางขวา
มาแล้วขวาเข้าขวาเข้าขวาม
องผมมองผมมองผมไอ้เห็นไฟโฟทีทูวันดอกมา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 ตายตายสองตายสามตายสี่ใครตายมั้งเนี่ยเขาบุยเขาบุยมาระวังระวังเขาบุยมาเดินผ่านผมไปลงทางเสาเดินผ่านผมไปทางเสาเดินผ่านผมไปทางเสา
เสาหรือน็อตเสาหรือน็อต
เสาเสาคือข้างล่างเนี่ยข้างล่างสองตัวเนี้ยเอ็นเกตที่ไอ้ลูกบาวลูกบาวจะตายอ่ะพระจะตายด้วยพระยืนนิ่งเนี่ยคราวนี้บุยกันบุยกันอ้าวรับแม็กใหญ่รับแม็กใหญ่หน่อยรับแม็กใหญ่หน่อยรับแม็กใหญ่หน่อยเอ้าไม่มีใครรับเลย
อยู่รับอยู่
ตายดิ
ไอ้เหี้ยเพิ่มโล่ให้แล้วนะ
ฆ่ามัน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 ให้หมดเหยียบมันให้หมดเหยียบมันให้หมด
กลับมาก่อน
พี่แม่มาเราเก็บเลย แต่เอ้ยอะไรอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรอะไรฮะ
จบแล้วเหรอเพิ่งวิ่งมาถึงเอง
แป๊บนึงแป๊บนึงเมาแล้วเมาแล้วเมาแล้วเดี๋ยวตามกำลังตามตรงไหนวะวสัน
เฮ้ยจุดที่คอไม่แตก
ลบนั่นน่ะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำงานกันนะ